ฮัลโหลฮัลโหลโยเยสวัสดีค่ะ พบกับขวัญและช่อง MagicKnit By ของขวัญช่องที่จะเมาท์มอยเรื่องของงานถักงานฝีมือนะคะ ก็มี how to ถามกันเข้ามาอีกแล้วค่ะว่า กางเกงเด็กสก๊อยหรือกางเกงในนะคะ ถักกันยังไง โอเค คลิปนี้เราก็ จะไปทำกางเกงสก๊อยหรือกางเกงใน ว่าแต่ น้องใหม่ของเราไปไหนนะ น้องลาเต้ไปดูกันดีกว่าค่ะว่าน้องเขาไปไหน แล้วเราจะถักกางเกงกันยังไง โอเคค่ะ ก่อนที่เราจะไปลงมือถักกางเกงสก๊อยกันค่ะ เราก็ต้องมาดูวัสดุอุปกรณ์ที่เราจะใช้กันในคลิปวิดีโอนี้กันก่อนเลยค่ะ สิ่งแรกเลยนะคะก็คือไหมพรมนะคะ ขนาด 3 พลายนะคะ สีก็ตามใจชอบเลยนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ฟูๆนิดนึง แล้วก็ไหมพรมอีกประเภทหนึ่งนะคะ อันนี้จะเรียกว่า Summer 20 เส้นก็จะออกเป็นเหมือนเส้นด้ายเส้นเล็กๆนะคะ ตอนนี้เวลาเราใช้หัวเข็มก็จะต้องใช้ต่างกันนะคะ ก็คือถ้าเป็นไหมพรมเส้นสีขาวนะคะ เราก็จะใช้กับตัวนี้ 2/0 แต่ถ้าเป็นไหมพรมเมื่อกี้นะคะ Summer 20 นะคะ เราก็จะใช้เบอร์ 1.75 นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะมีเข็มกลัดมาห่วงสำหรับคนมือใหม่นะ แล้วก็จะมี เข็มเย็บไหมพรมนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ในการใช้ในการตกแต่งก็จะเป็นกระดุมค่ะ กระดุม ใครไม่มีกระดุมขนาด 4 พลายจะเป็นตัวอื่นก็ได้นะคะ หรือจะเป็นผ้าสักหลาดนะ บลาบลาบลาก็ว่ากันไป โอเค วัสดุอุปกรณ์พร้อม เราก็ไปลงมือถักกางเกงสก๊อยกันดีกว่าค่ะ
โอเคค่ะในคลิปนี้ขวัญจะใช้ขนาดไหมพรม Summer 20 นะคะ ในการถักกางเกงสก๊อยเกี่ยวมาที่นิ้วก้อยค่ะ ความนิ้วจากนั้นแล้วก็พันหัวเข็ม เราจะขึ้นต้นด้วยการถักโซ่นะคะ โอเค ก็เหลือปลายไหมไว้ประมาณ 1-2 นิ้วนะคะ ปึ๊บปิดไหมค่ะจิกไว้นะ โอเค อันนี้ก็คือการทำเชือกกระตุกนะคะ จากนั้นแล้วเราก็พันหัวเข็ม เดี๋ยวนะคะ กล้องมันไม่รับกัน ก็ถักไป 34 ค่ะ 2 3 4 5 โอเค เราได้ 5 โซ่แล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะคล้องห่วงเป็นวงกลมเนอะแต่มันจะกลัวการเริ่มต้นแล้วมันจะเบี้ยวนะคะ เราก็กลับมาที่หลักที่ 1 ก่อน นะคะ จากนั้นแล้วก็ ลอดผ่าน เมื่อกี้เราไป 6 แล้วใช่ไหมคะ เราก็นับต่อเลยค่ะ 7 แล้วก็พยายามอย่าดึงแน่นนะคะ 8 9 นะคะ ลากไปเรื่อยๆ 10 11 12 นับทวนแล้วพอได้ 34 แล้วนะคะ เราก็ลูดผ่าน ตัวโซ่หลักที่ 1 แล้วก็รีบขึ้นโซ่เพื่อเป็นการล็อกไม่ให้เขาเลื่อนนั่นเองนะคะ โอเค จากนั้นเราก็จัดระบบเขานิดนึง ดึงนู่นดึงนี่หน่อย อ่ะ โอเค พอเราขึ้นโซ่เสร็จแล้วขึ้นโซ่ตรงไหนนะคะ เราก็จะถัก x ณ จุดนั้นนะคะ เพื่อให้เขาจะได้ไม่เบี้ยวไม่เลื่อนหลุด โอเค เราจะถัก x นะคะ ก็พันหัวเข็ม จิ้มลงไปก่อนนะคะ ปึ๊บ เกี่ยวไหมขึ้นมา พันหัวเข็มใหม่แล้วก็ลอดผ่าน นี่คือการถักตัว x นะคะ 1 ก็ทำทุกหลักเลยหลักละ1นะคะก็เท่ากับว่าแถวนี้เราจะได้ทั้งหมด34หลักแต่ถ้าใครเป็นคนที่ถักหลวมๆไม่ได้ดึงตึงดึงแน่นอะไรนะคะก็อยู่ที่32ห่วงได้นะคะอันนี้ขวัญเผื่อเวลาสวมใส่ด้วยนะคะขวัญเป็นคนมือหนักนั่นเองอ่ะโอเคก็ถักแบบนี้ไปนะคะอย่าดึงตึงนะคะตรงนี้อาจจะถักยากนิดนึงเพราะว่าเรายังไม่มีพื้นที่ในการจับนั่นเอง พอเราได้34หลักแล้วนะคะเราก็มาเกี่ยวในหลักที่1แล้วก็ ลอดผ่านให้หมดนี่คือการจบ 4โอเคจบ 4เสร็จแล้วเราดึงเข้าหาตัวนะคะแล้วก็ขึ้นโซ่ ขึ้นโซ่ตรงไหนเราก็จะถักตรงสันโซ่ตรงนั้นเพื่อไม่ให้ชิ้นงานเขาเป็นรอยนูนนั่นเองนะคะโอเคเราจะถักแบบนี้ไปอีก2แถวนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันในแถวที่4จ้า โอเค กล้องรับไหมเอ่ยอาจจะเห็นว่าก็เห็นรอยต่อที่น้อยลงนะคะอันนี้3แถวแล้วนะก็จะเป็นอะไรประมาณนี้จากนั้นแล้วนะคะเราก็จิ้มหลักที่1จบ C กันอีกครั้งหนึ่ง ปื๊ด ตรงนั้นอันนี้หลักแรกของเรานะคะขวัญก็จะถักเป็นลักษณะของตัว W หรือ W นั่นเองหลักครั้งที่1ก็คือการถักซ้ำลงที่จุดเดิม3ครั้งครั้งที่2แล้วก็ครั้งที่3บางคนจะเรียกตรงนี้ว่าลายพัดนะก็ว่ากันไปโอเคไม่แน่ใจว่าเห็นไหม3ต่อไปเราก็จะถักทั้งหมด 7x ค่ะ1 2ไปเร็วแล้วนะคะ3 4 5 6และหลักสุดท้ายหลักที่7ของช่วงก้นนั่นเองนะด้านหลังนั่นเองนะคะต่อไปเราจะทำเป็นตัว M ตัว M คืออะไรก็คือการลดนั่นเองนะคะลดใน3ครั้ง โอเคก็จิ้มลงค่ะ เราจะถักแบบ X เหมือนเดิมเหมือนเมื่อครู่นี้แต่เราไม่ได้ถักจุดเดียวค้างไว้บนไม้หลักที่1ขาที่2ก็คือปกติอันนี้ก็คือตัว A แล้วก็ตวัดแล้วก็ลูดเลยอันนี้คือ A แต่อันนี้คือตัว M นะคะปึ๊บ1 2 3 4ครั้งไม้4จากนั้นพันหัวเข็มใหม่แล้วก็ลอดผ่านให้หมดนี่ก็คือตัว M จากนั้นแล้วตรงนี้นะคะเราจะใส่ 6x ค่ะส่วนด้านหน้าละ1 1x ก็1ช่อง นะคะ2 3 4 5แล้วก็6ตรงนี้เราจะอยู่ตรงจิมินั่นเอง <laughs> โอเคแล้วเราก็จะทำเป็นตัว W นะคะจิ้ม1ถักรวบเลยค่ะ ปกติเลยครั้งที่2ในหลักเดิม ลอดผ่านครั้งที่3ในหลักเดิม โอเคจากนั้นแล้วเราก็เวลาจะถักต่อนะคะไม่แน่ใจว่าเห็นไหมอ่ะก็จะถักต่อมาอย่างนี้เลย นะคะถักไป6ค่ะ1 2โอเคแล้วก็อีกครั้งที่6ที่ถักส่วนหลังมากกว่าเพราะว่าก้นมันมีเนื้อมากกว่าส่วนด้านหน้านั่นเองนะคะเราไม่ได้ถักตุ๊กตาอ้วนเพราะฉะนั้นด้านหน้าไม่ต้องเหลือพื้นที่เยอะค่ะต่อมาหลักนี้นะคะเราจะทำตัวเมื่อครู่นี้เราถักตัวW ไปแล้วเนาะอันนี้เราก็จะมาถักตัว M จิ้มหลักที่1ค้างไว้บนไม้ จิ้มในหลักถัดไปเกี่ยวขึ้นมาค้างบนไม้ครั้งที่2จิ้มลงในหลักถัดไปเกี่ยวขึ้นมาครั้งที่3จะเหลือบนไม้4ห่วงแบบนี้นะคะเราก็ค่อยๆลูดออกให้หมดนี่ก็คือส่วนเว้าด้านขาอันนี้เราก็จะถักส่วนที่เหลือไปนะคะก็ประมาณ 7x นั่นเองนะคะก็จะรับส่วนด้านก้นของตัวตุ๊กตานั่นเอง นะคะก็ถักเลยจ้า และหลักสุดท้ายก็คือหลักที่7หลังจากนั้นนะคะเราก็มาเกี่ยวที่ตัว W ในหลักแรก แล้วก็ลอดผ่าน ไปเลย อันนี้ครั้งที่1แล้วนะคะมาจิ้มในหลักที่2ที่มันเป็นตัว W ตรงนี้นะคะจากนั้นแล้ว เราก็ถัก X ค่ะ ยืดขาหนึ่งถัก X แล้วนะคะ โอเค เราจะถักโซ่ไปทั้งหมด6โซ่ค่ะ1 2 3 4 5 6เพื่ออะไรเพื่อที่เราจะแบ่งขากางเกงทีนี้มันจะไปอยู่ตรงไหนล่ะคะฝั่งตรงข้ามของเราก็คือตัว W จำได้เนาะ1 2 3เราจิ้มตรงกลางค่ะ ตัวที่สูงที่สุดนะคะจิ้มเต็มสันเปียเลยแล้วก็ลอดผ่านปุ๊บ จากนั้นแล้วถักตัว X ค่ะ ปุ๊บไม่งงเนอะอันนี้ก็คือการแบ่งขาเรียบร้อยแล้วโอเคจากนั้นแล้วนะคะเราก็1หลักต่อ1ตัว X ไปเลยรอบเลยค่ะ โอเคมาถึงตรงตำแหน่งเว้นตรงนี้นะคะเราก็ ถักลงไปกลางเส้นเปียเลยเหมือนตอนที่เราเริ่มต้นนั่นเองนะคะ6หลัก1หลักก็ต่อ1ตัวโซ่แบบนี้นะคะ โอเคเราก็ได้มาแล้ว1ข้างนะคะ1ขาถ้าเป็นกางเกงในนะคะก็คือถักแค่แถวเดียวพอนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นกางเกงสก๊อยก็เพิ่มมาอีกสัก2แถวก็คือถักไปรวมแล้วเริ่มต้นก็3แถวโอเคอีกขาข้างหนึ่งนะคะเราก็ตัดไหมเรียบร้อยแล้วแล้วก็มาต่อไหมกันนะคะแล้วก็ถักวนเหมือนเดิมค่ะนะคะไม่เพิ่มไม่ลด จากนั้นแล้วก็รีบขึ้นโซ่ แล้วก็วนเลยค่ะ ก็เชื่อมต่อขาอีกข้างหนึ่งนะคะ ถ้าคิดว่าแน่นไปใช้หัวเข็มเบอร์1ก็ได้รูดผ่านนะคะ ผมบอกว่าตอนทำโซ่อย่าทำแน่นนะคะเดี๋ยวจะไม่ไปนั่นเอง โอเคเข้าใจกันแล้วเนอะ ก็ได้มาเรียบร้อยแล้วสำหรับกางเกงสก๊อยเรานะคะเดี๋ยวเราลองไปใส่กับตัวตุ๊กตากันดูจ้า
โอเค ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับกางเกงสก๊อยของเรานะคะ ข้างหลังก็จะเป็นประมาณนี้ปิดแก้มก้น อันนี้คือตัวกางเกงแบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวกางเกงใน อ่ะ เอามาให้ดู อันนี้น้องคนใหม่นะคะ แนะนำกันนิดนึงนะคะ หนูชื่อน้องลาเต้นะคะ แหมดำได้ใจเลยอ่ะ อันนี้ก็คือกางเกงในนะคะ โดยใช้ไหมพรม นะคะสามพลายทำนะคะ แล้วก็ถักแถวเดียว จะสังเกตว่าเห็นแก้มก้นนิดนึง กางเกงซูโม่นั่นเอง หรือใครจะเรียกว่าปาติโค้ดบาร์ดิโค้ดอ่ะ ก็ว่ากันไปแล้วแต่เลยนะคะสำหรับกางเกงสก๊อยหรือกางเกงในในคลิปนี้ก็คงต้องไปกันก่อนแต่ก่อนจะจากกันไปนะคะ ถ้าใครดูแล้วชื่นชอบก็ฝากกด subscribe like แชร์ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งด้วยนะคะ เราจะได้อัปเดตวิดีโอกันได้ตลอดๆค่ะ วันนี้ขวัญนะคะ น้องน้ำผึ้งแล้วก็น้องลาเต้นะคะ ก็ต้องไปกันก่อน ขอบคุณค่ะที่ติดตาม บา ย